สวัสดีค่ะ Culture Crush ค่ะ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่ในทุกๆสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพูดถึงหนึ่งในองค์กรที่ถูกยกให้เป็นต้นแบบด้านการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยพลังของความเป็นมนุษย์ค่ะ นั่นก็คือบริษัท Zappos บริษัทขายรองเท้าและสินค้าออนไลน์จากสหรัฐอเมริกานะคะ ที่นอกจากจะประสบความสำเร็จด้านธุรกิจแล้วเนี่ยยังเป็นที่รู้จักทั่วโลกในฐานะองค์กรที่ใส่ใจและลงทุนกับวัฒนธรรมอย่างจริงจังซึ่ง Zappos เองเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นเพียงบริษัทที่ขายสินค้าออนไลน์ แต่คือองค์กรที่มีเรื่องเล่ามีแนวคิด และมีจิตวิญญาณในการทำงานที่ชัดเจนค่ะ พวกเขาเชื่อว่าวัฒนธรรมองค์กรไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ ที่ติดอยู่ในคู่มือนะคะ แต่ว่าคือสิ่งที่จะต้องมีอยู่จริงในทุกๆวันของการทำงาน เป็นสิ่งที่หล่อหลอมความสัมพันธ์ ความเข้าใจ แล้วก็เป้าหมายร่วมกันของทุกคนในทีมค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นนะคะ ก็คือมีผู้คนจากหลากหลายประเทศเนี่ยเดินทางไปที่สำนักงานใหญ่ของ Zappos เพื่อเข้าเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็เรียนรู้ว่าพวกเขาเนี่ยทำยังไงถึงสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ทำให้คนเนี่ยอยากอยู่ด้วย คนอยากทุ่มเท แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญขององค์กร วันนี้นะคะก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปเจาะลึกว่า Zappos ทำยังไงนะคะ ที่ทำให้วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยกลายมาเป็นจุดแข็ง และองค์กรอื่นๆค่ะ โดยเฉพาะองค์กรที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ว่าสามารถเรียนรู้อะไรจากแนวทางของ Zappos เพื่อนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทขององค์กรตนเองได้บ้าง และไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นผู้นำทีม ฝ่ายทรัพยากรบุคคล เจ้าของกิจการ หรือใครก็ตามนะคะ ที่อยากเข้าใจว่าการสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้มีพลังเนี่ยเริ่มต้นจากตรงไหน หวังว่าบทสนทนาในวันนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และเติมแรงบันดาลใจให้กับคุณไม่มากก็น้อยค่ะ Zappos นะคะ เริ่มต้นจากการเป็นเว็บไซต์ขายรองเท้าออนไลน์ และสิ่งที่ทำให้บริษัทนี้แตกต่างจากบริษัทอื่นๆเลยเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องสินค้า แต่คือแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังการทำงานทั้งหมดค่ะ ซึ่งหนึ่งในบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้นะคะ ก็คือคุณโทนี่เชค่ะ อดีต CEO ของ Zappos ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะคะ เราก็เชื่อมั่นว่าวัฒนธรรมองค์กรที่ดีคือรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืนค่ะ โดยเขาเคยกล่าวไว้ว่า Your culture is your brand หมายถึงวัฒนธรรมองค์กรนะคะ คือแบรนด์ของคุณ นั่นหมายความว่าแบรนด์ที่แท้จริงค่ะ ไม่ได้ถูกสร้างจากแค่การตลาดหรือว่าโลโก้นะคะ แต่มันคือสิ่งที่พนักงานเป็นอยู่ทุกวัน เป็นพลังงานที่ส่งต่อไปยังลูกค้าอย่างไม่รู้ตัว และคุณโทนี่ค่ะ ก็ยึดมั่นในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ มีเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่สะท้อนสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจนเลยก็คือตอนที่ Amazon ค่ะ ต้องการเข้าซื้อกิจการของ Zappos นะคะ โทนี่เนี่ยได้วางเงื่อนไขสำคัญเอาไว้เลยว่า Amazon จะต้องไม่เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กร เพราะสำหรับเขานะคะ วัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องรองค่ะ แต่เป็นหัวใจหลักของ Zappos เลยทีเดียว และจากแนวคิดนี้เองนะคะทำให้ Zappos เนี่ยได้สร้างเป้าหมายที่เรียบง่ายแต่งดงามเลยก็คือ Delivering Happiness ค่ะ หรือว่าการส่งมอบความสุขนะคะ และพวกเขาก็ลงมือทำผ่าน 4 แกนหลักที่เรียกว่า The Four C's ค่ะ ซึ่งประการแรกนะคะก็คือ Commerce ค่ะ ที่ไม่ใช่แค่การขายของ แต่คือการส่งต่อประสบการณ์ แม้ว่า Zappos นะคะจะเริ่มต้นจากการขายรองเท้า แต่เป้าหมายของพวกเขาค่ะไม่ใช่แค่ยอดขาย พวกเขาให้ความสำคัญกับทุกขั้นตอนที่ลูกค้าสัมผัสค่ะ ตั้งแต่การเข้าชมเว็บไซต์ไปถึงการเลือกซื้อสินค้าเลย โดย Zappos นะคะเคยตัดสินใจอัปเกรดการส่งคืนสินค้าแบบข้ามคืนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เพื่อให้ลูกค้านะคะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด แม้จะขาดทุนในระยะสั้นนะคะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็เชื่อว่าความสุขของลูกค้าค่ะ จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆในระยะยาว และประการที่ 2 ค่ะ customer service นะคะ การบริการที่ไม่ได้หยุดแค่การแก้ปัญหาค่ะ ฝ่ายบริการลูกค้าของ Zappos นะคะ ขึ้นชื่อในระดับตำนานเลยก็ว่าได้ เพราะว่าพวกเขานะคะไม่ได้มีสคริปต์ที่ตายตัวค่ะ ไม่มีการจำกัดเวลาในการคุยโทรศัพท์ พนักงานเนี่ยนะคะสามารถใช้วิจารณญาณในการช่วยเหลือลูกค้าได้อย่างเต็มที่เลย ซึ่งก็มีเคสเคสหนึ่งค่ะที่ว่าโด่งดังมากๆเลยนะคะ ก็คือพนักงานคนนึงค่ะ ได้พูดคุยกับลูกค้าผ่านสายโทรศัพท์นานกว่า 10 ชั่วโมง แล้วประเด็นก็คือไม่ได้เพราะว่ามีปัญหาที่จะต้องแก้นะคะ แต่ว่าเพียงก็แค่ลูกค้าคนนั้นอยากจะคุยอะค่ะ ง่ายๆแค่นั้นเลยแค่อยากคุย ซึ่งพนักงานเองก็ตั้งใจฟังอย่างเต็มที่นะคะ นั่นแหละค่ะที่เขาเรียกว่าการบริการจากหัวใจที่ Zappos ยึดถือ และประการที่ 3 ค่ะ Company Culture หรือว่าหัวใจของ Zappos นะคะ คือสิ่งที่ทำให้วัฒนธรรมองค์กรของ Zappos เนี่ยน่าประทับใจมากๆเลยก็คือ พวกเขาค่ะไม่ได้สร้างวัฒนธรรมให้ดูดีในเอกสารนะคะ แต่ว่าสร้างมันขึ้นมาให้เป็นจริงค่ะ โดยพนักงานนะคะมีอิสระในการเป็นตัวเอง มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็น กล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆค่ะ โดยคุณโทนี่นะคะ เขาพูดอยู่เสมอเลยว่าเขาเนี่ยอยากให้พนักงานรู้สึกว่าการมาทำงานทุกวันค่ะ คือการได้กลับบ้าน นั่นก็คือการที่เราเนี่ยได้อยู่ในพื้นที่ที่มีคนเข้าใจเรา เห็นคุณค่าในตัวเรา แล้วก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เติบโตไปพร้อมกับเพื่อนร่วมงาน และประการสุดท้ายนะคะก็คือ Community ค่ะ ที่ไม่ใช่แค่บริษัท แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเลยทีเดียว Zappos ค่ะ เชื่อว่าธุรกิจไม่ควรเป็นแค่ผู้ผลิตหรือว่าผู้ให้บริการนะคะ แต่ว่าควรเป็นพลังบวกในชุมชนด้วย พวกเขานะคะสนับสนุนกิจกรรมท้องถิ่น ส่งเสริมจิตอาสา แล้วก็เปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับสังคมรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ช่วยเหลือชุมชน บริจาคสิ่งของ หรือว่าการจัดกิจกรรมสร้างความสุขนะคะ Zappos เนี่ยเขาเชื่อว่าวัฒนธรรมที่ดีค่ะ ไม่ได้หยุดแค่ในองค์กร แต่ว่าจะต้องส่งต่อไปยังโลกภายนอกด้วยเช่นกัน และเมื่อเรานะคะพูดถึงวัฒนธรรมองค์กรของ Zappos ค่ะ สิ่งที่ทำให้วัฒนธรรมของที่นี่แข็งแรง แล้วก็มีชีวิตมากๆเลยก็คือ Core Values ค่ะ หรือค่านิยมหลักประจำองค์กร ที่ไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เขียนแปะบนผนังนะคะ แต่สามารถนำมาใช้จริงได้ทุกขั้นตอนของการทำงาน ตั้งแต่การรับคนเข้าองค์กร การทำงานร่วมกันในชีวิตประจำวันจนไปถึงการตัดสินใจเรื่องสำคัญใหญ่ ๆ เลย วันนี้นะคะ เราก็เลยจะเลือกหยิบเอาค่านิยมเด่นๆของ Zappos ค่ะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ แล้วก็เชื่อว่าแต่ละข้อเนี่ยน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทำงาน แล้วก็คนที่ดูแลองค์กรได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โดยค่านิยมแรกค่ะ Deliver Wow through Service ค่ะ Zappos เนี่ยไม่เคยหยุดที่บริการที่ดีพอนะคะ เพราะเป้าหมายของเขาเนี่ยคือการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกประทับใจ จนต้องพูดว่าว้าว ซึ่งว้าวในที่นี้ค่ะไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องทำอะไรเว่อร์ๆใหญ่โตเสมอไปนะคะ แต่ว่าหมายถึงการใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ลูกค้าคาดไม่ถึง เช่นการอัปเกรดการจัดส่งแบบข้ามคืนโดยไม่คิดเงินที่พูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ หรือแม้กระทั่งการเขียนการ์ดขอบคุณด้วยลายมือค่ะ แนบไปกับกล่องสินค้า ซึ่งมันเป็นการบอกลูกค้าแบบไม่ใช้คำพูดค่ะว่าคุณเนี่ยสำคัญกับเราจริง ๆ นะ และสิ่งนี้เองค่ะที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำ Zappos ไม่ใช่แค่เพราะว่าได้รับสินค้าที่ตรงเวลานะคะ แต่ว่าเพราะว่ารู้สึกดีจากประสบการณ์นั้นจริง ๆ และเมื่อมีประสบการณ์ที่ดีค่ะ ความสำคัญกับแบรนด์ก็กลายเป็นเรื่องของหัวใจมากกว่าธุรกิจ ซึ่งค่านิยมที่ 2 ที่หยิบยกมานะคะคือ create fun and a little weirdness อีกหนึ่งค่านิยมค่ะที่หลายคนจำ Zappos ได้ดีเลย ก็คือความสนุกแล้วก็ความแปลกที่น่ารักในที่ทำงานค่ะ จริงๆ ส่วนตัวชอบค่านิยมนี้นะคะ เพราะว่า Zappos นะคะเขาเชื่อว่าการทำงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องเครียดเสมอไปนะคะ พวกเขาสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้คนเนี่ยกล้าเป็นตัวเอง สนุกกับสิ่งที่ทำแล้วก็รู้สึกว่าออฟฟิศเนี่ยคือพื้นที่ที่ปลอดภัยพอที่จะแปลกและก็ไม่เหมือนใครก็ได้ ซึ่งบางวันนะคะออฟฟิศนี้เนี่ยก็จะมีปาร์ตี้ธีมแปลกๆ มีคนใส่ชุดแฟนซีมาออฟฟิศ มีเกมสนุกๆเล่นระหว่างวัน ไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากจะสร้างภาพให้มันดูชิลนะคะ แต่ว่าเพราะเขาเชื่อว่าความสุขและความกล้าแสดงออกเนี่ยจะนำไปสู่ไอเดียใหม่ๆ การทำงานก็จะมีคุณภาพสูงขึ้น แล้วก็เมื่อคนเนี่ยกล้าเป็นตัวเองมากขึ้น เขาก็จะกล้าคิดสิ่งใหม่ๆ ให้กับองค์กรด้วยเช่นกัน ค่านิยมที่ 3 นะคะ ก็คือการ build open and honest relationships with communication ค่ะ ซึ่ง Zappos เองนะคะ ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ คนในทีมพอๆกับการบริการลูกค้าเลยค่ะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาแล้วก็จริงใจนะคะ คือรากฐานของความเชื่อใจในองค์กร ที่นี่นะคะ เขาส่งเสริมให้พนักงานค่ะ กล้าพูดกล้าถามกล้าแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ไม่มีวัฒนธรรมการกลัวเจ้านายนะคะ หรือว่าพูดไม่ได้นะ เดี๋ยวดูไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าเกิดคนเนี่ยพูดคุยกันแบบเปิดใจจริงๆเนี่ยก็จะช่วยกันแก้ไขปัญหาได้ไว แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีพลังมากขึ้น ซึ่งจริงๆพูดไปก็เหมือนจะง่ายนะคะ การมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ว่าหลายองค์กรค่ะก็ยังมีแกลบเรื่องนี้อยู่นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการจัด team building ปีละครั้งนะเหมือนที่เราทำอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเกิดจากการสนทนาเล็กๆในทุกๆวันแล้วก็จริงใจต่อกัน สุดท้ายนะคะ แต่ลึกซึ้งมากๆก็คือการ be humble ค่ะ หรือว่าความถ่อมตน อาจจะดูเหมือนค่านิยมทั่วไปนะคะ แต่ว่าที่ Zappos เนี่ยความถ่อมตนไม่ใช่แค่การพูดสุภาพหรือว่าไม่โอ้อวดนะคะ แต่ว่าคือการยอมรับว่าทุกคนเนี่ยมีคุณค่าเท่ากัน เปิดใจที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นใครในองค์กร แม้ว่าคุณจะเป็นหัวหน้าทีม แต่ถ้าลูกน้องเนี่ยมีไอเดียดีๆ ก็จะต้องยอมรับแล้วก็รับฟังอย่างเท่าเทียม เพราะว่าวัฒนธรรมองค์กรที่ดีนะคะ ไม่ใช่เกิดขึ้นจากแค่หัวหน้าเก่งค่ะ แต่มันคือวัฒนธรรมที่ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเสียงของตัวเองเนี่ยมีคุณค่า และทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ก็เป็นแค่เพียงบางส่วนของ Core Values ค่ะ ที่เราอยากจะหยิบยกมาชวนคุยกันในวันนี้นะคะ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยมันฟังดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันเนี่ยพิเศษมากๆก็คือ Zappos เนี่ยลงมือทำจริงในทุกๆวัน และอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ที่ทำให้ Zappos เนี่ยแตกต่างจากองค์กรอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือวิธีที่พวกเขานะคะดูแลคนด้วยแนวคิดที่เรียกว่า Human First ค่ะ หรือว่าการให้ความเป็นมนุษย์มาก่อนระบบ ซึ่งที่ Zappos นะคะไม่ได้เริ่มจากคำว่า productivity หรือว่า performance ค่ะ แต่ว่าเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆเลยว่าเราทำยังไงให้คนของเราเนี่ยมีความสุข แล้วก็รู้สึกที่จะเป็นตัวเองได้จริงๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าอยากสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มีชีวิตเนี่ยให้เราเริ่มต้นจากหัวใจค่ะ ไม่ใช่แค่ระบบนะคะ Zappos เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงบริษัทขายรองเท้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจนะคะ แต่กลายเป็นต้นแบบขององค์กรที่สร้างวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างเป็นรูปธรรม และฝังลงหัวใจของทุกคนได้อย่างแท้จริง ซึ่งคำถามสำคัญคืออะไรที่ทำให้วัฒนธรรมของ Zappos เนี่ยมีชีวิตแล้วก็ยั่งยืนนะคะ อย่างแรกค่ะ จะต้องเริ่มจากบนลงล่าง ก็คือผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายเชื่อก่อน ทุกวัฒนธรรมที่แข็งแรงนะคะล้วนเริ่มต้นจากความเชื่อของผู้นำค่ะ ไม่ว่าจะเป็น CEO หรือว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยจะต้องเป็นคนที่อินและเชื่อมั่นในค่านิยมขององค์กรก่อนเสมอ เพราะถ้าผู้นำไม่เชื่อค่ะ คนในองค์กรก็ไม่มีทางเชื่อได้เลย ที่ Zappos นะคะ คุณโทนี่เชเนี่ยไม่เพียงพูดถึงวัฒนธรรมบ่อยๆนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตตามค่านิยมเหล่านั้น ไม่ว่าจะกับพนักงานลูกค้า หรือแม้แต่คู่ค้าเนี่ยเขาก็ยืนหยัดในหลักการเดียวกัน และนั่นค่ะทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย ซึ่งวัฒนธรรมจะไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ ถ้าผู้นำยังไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ใช้เอง แล้วก็นะคะ การใช้ค่านิยมให้เป็นจริงไม่ใช่แค่คำสวยๆค่ะ มีองค์กรจำนวนมากมายนะคะ ที่มีค่านิยมที่ดี แล้วก็เขียนเอาไว้บนเว็บไซต์ หรือว่าสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆค่ะ แต่คำถามคือมันถูกใช้จริงในชีวิตประจำวันหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็น่าคิดนะคะ Zappos เนี่ยนะคะ ใช้ทั้ง 10 Core Values ค่ะ เป็นเหมือนเข็มทิศในการตัดสินใจทุกเรื่อง ตั้งแต่การสัมภาษณ์งาน การประเมินผลงาน ไปจนถึงการโปรโมทคนค่ะ และทุกคนในบริษัทนะคะ ก็รู้ว่า Core Values เหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่อ่านแล้วจบค่ะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ให้เห็น ซึ่งพวกเราเนี่ยอาจจะมีค่านิยมที่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะต้องถามว่าตอนเราสัมภาษณ์คนใหม่ๆเข้าทำงานนะคะ เราถามเรื่องค่านิยมจริงๆหรือเปล่า หรือว่าตอนที่เรามอบหมายงานนะคะ เราพูดถึงเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เรายืนหยัดไหมนะคะ เพราะว่าถ้าวัฒนธรรมนะคะ คือสิ่งที่สำคัญจริงเนี่ย มันจะต้องอยู่ในทุกๆวันค่ะ ไม่ใช่แค่อยู่ที่สไลด์นำเสนอเท่านั้น ถัดมานะคะ คือการให้พื้นที่คนได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ นี่คือหัวใจของแนวคิด Human First ที่ Zappos ยึดถือเสมอนะคะ องค์กรที่ดีค่ะ ไม่ใช่แค่ให้พนักงานมีประสิทธิภาพนะคะ แต่ต้องให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยได้เป็นตัวของตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เข้ากับระบบ บางครั้งนะคะ การให้คนมีพื้นที่ในการตกแต่งโต๊ะทำงาน เลือกวิธีสื่อสาร หรือว่ามีสไตล์การทำงานที่ต่างกันเนี่ย อาจดูเล็กน้อยในสายตาผู้บริหารบางคนนะคะ แต่จริงๆแล้วนั่นคือการบอกว่าองค์กรนี้เห็นคุณและยอมรับในความหลากหลายของคุณค่ะ เพราะเมื่อคนรู้สึกปลอดภัยเป็นตัวเองนะคะ ก็จะได้รับความไว้วางใจ เขาก็จะทำงานด้วยหัวใจค่ะ ไม่ใช่แค่ตามหน้าที่ สุดท้ายนะคะ วัฒนธรรมไม่ใช่สิ่งที่เขียนค่ะ แต่ว่าจะต้องเป็นสิ่งที่เราลงมือทำ บทเรียนจาก Zappos นะคะ สะท้อนให้เราเห็นว่าวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงเนี่ย ไม่ได้เกิดจาก PowerPoint หรือว่าคู่มือพนักงาน แต่เกิดมาจากการลงมือทำในทุกๆวัน ในวิธีคิดการสื่อสารและการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากจะเริ่มสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มีชีวิตเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเหมือน Zappos ทุกอย่างค่ะ แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราสามารถทำได้ในวันนี้ ให้เรานะคะลองถามตัวเองและทีมว่าเรากำลังสร้างองค์กรที่ทำให้คนเนี่ยอยากตื่นมาทำงาน หรือว่าเป็นแค่ที่ที่คนเนี่ยจะต้องทนอยู่ไปวันๆนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ วัฒนธรรมที่ดีไม่จำเป็นต้องโฆษณาเลยค่ะ คนในจะพูดถึงมันด้วยรอยยิ้มเอง ก็ฝากเอาไว้นะคะ หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่าน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ